ครับ ก็คือหยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้าเป็นความชื้นในบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง นอกเหนือไปจากเมฆ หมายถึงน้ำในบรรยากาศที่ตกลงมายังพื้นผิวโลกในรูปแบบต่างๆ นั่นเองครับ หยาดน้ำฟ้าที่สำคัญนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นหลายอย่างนะครับ ซึ่งเราก็จะไปดูกันเลยครับ 1นะครับ ฝน คือหยดน้ำที่เกิดจากการกลั่นตัวของไอน้ำในอากาศ กลายเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักที่อากาศรองรับไม่ไหวจึงตกลงมา โดยฝนนะครับก็จะจำแนกได้เป็น 3 ชนิดนะครับ 1นะครับ ฝนภูเขา คือฝนที่ลมพัดพาเอาเมฆที่หน้าเขาเมื่อลมพัดพาเมฆข้ามเขาจะยกระดับสูงขึ้นทำให้อากาศในก้อนเมฆเย็นตัว จึงกลั่นเป็นเม็ดฝนและตกลงมาหน้าเขารับลมครับ 2. แนวปะทะอากาศ คือ ฝนที่เกิดจากมวลอากาศที่ต่างกันเคลื่อนที่เข้ามาปะทะกัน 3. ฝนพาความร้อน คือ ฝนที่เกิดจากอากาศร้อนลอยตัว เมื่ออุณหภูมิลดลงตามระดับความสูงที่จนถึงจุดกลั่นตัว เมฆจะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำฝนนั่นเองครับ 2นะครับ ฝนน้ำแข็ง คือฝนที่ตกลงมาแล้วผ่านชั้นอากาศข้างล่างที่เย็นจัดมีถึงจุดเยือกแข็งนะครับ จึงทำให้เม็ดฝนที่ตอนแรกกลายเป็นน้ำนะครับ ก็กลายเป็นน้ำแข็งลงมานั่นเองครับ 3นะครับ ลูกเห็บ คือหยาดน้ำฟ้าที่เป็นก้อนน้ำแข็งมีขนาดตั้งแต่ 5 มิลลิเมตรขึ้นไป มาเกิดร่วมกับเมฆคิวมูโลนิมบัส เม็ดฝนถูกพาขึ้นลงกับกระแสอากาศหลายครั้งผ่านชั้นเยือกแข็งในระดับยอดเมฆจึงมีลักษณะเป็นน้ำแข็งพอกเป็นชั้นต่างๆนะครับ โดยในรูปเราก็จะเห็นรูปของฝนน้ำแข็งและลูกเห็บนะครับ โดย 2 ชนิดนี้ก็จะมีความต่างกันก็คือ ลูกเห็บนะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าก็คือจะมีขนาดตั้งแต่ 5 มิลลิเมตรขึ้นไป และลูกเห็บนะครับก็จะเกิดร่วมกับพวกพายุฝนที่มากับเมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเองครับ 4 นะครับ หิมะ คือหยาดน้ำฟ้าที่เป็นผลึกน้ำแข็งโดยไม่ผ่านการเป็นหยดน้ำมาก่อน จะกลั่นตัวอย่างรวดเร็วที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ตั้งแต่เป็นก้อนเมฆและตกลงมาผ่านชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมิต่ำจึงไม่ละลาย และสะสมกันได้อยู่ในชั้นบรรยากาศหนาวเย็นอย่างรูปที่เราเห็นนะครับ ก็เวลาหิมะตกลงมามันก็จะสามารถพอกพูนได้อย่างที่เราเห็นในต่างประเทศ แต่ในไทยก็เราก็จะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็จะเป็นเขตร้อนก็ไม่มีโอกาสเกิดหิมะตกนั่นเองครับ